สวัสดีค่ะ Morning Talk ประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนะคะ ราคาทองคำยังคงปรับตัวลดลงต่อเนื่องนะคะ มายืนอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบเก้าจุดแปดศูนย์ ยู เอส ดอลลาร์ต่อออนซ์ค่ะ ลดลง สิบเจ็ดจุดเก้าศูนย์ ยู เอส ดอลลาร์ต่อออนซ์นะคะ แกว่งตัวในกรอบ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบห้า ถึง หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ค่ะ ราคาทองคำนะคะ ปรับตัวร่วงลงไปติดต่อกันเป็นวันที่สามแล้วค่ะ เนื่องจากหลุดแนวรับสำคัญอีกรอบหนึ่ง หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ ค่ะ ส่งผลทำให้เกิดแรงขายทำกำไรนะคะ ออกมาอีกระลอกหนึ่งค่ะ นอกจากนี้นะคะ ในช่วงวันหยุดยาว ก็กองทุน hedge fund ต่างๆนะคะ ก็เทขายราคาทองคำออกมานะคะ เพื่อปรับพอร์ตการลงทุนค่ะ ขณะที่นะคะสัญญาณเกี่ยวกับเศรษฐกิจของสหรัฐที่ปรับตัวดีขึ้นนะคะ จากตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐที่ส่วนใหญ่ออกมาดีเนี่ยก็เป็นแรงกดดันต่อราคาทองคำค่ะ ทั้งนี้นะคะประเด็นทางด้าน Fiscal Cliff นะคะยังมีความไม่แน่นอนค่ะ และการตกลงกันระหว่างนักการเมืองในสหรัฐยังมีข้อกังขานะคะ ดังนั้นประเด็นดังกล่าวอาจจะส่งผลทำให้ราคาทองคำในช่วงนี้ผันผวนได้ค่ะ สำหรับการคาดการณ์ที่ว่าวิกฤตยูโรโซนและปัญหา Fiscal Cliff นะคะ ยังเป็นปัจจัยความเสี่ยงในปีหน้าต่อเนื่องถึงปีหน้านะคะ อาจจะหนุนราคาทองคำนะคะ ซึ่งเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยรวมไปถึงค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์ให้กลับมาปรับตัวดีขึ้นในช่วงปีหน้าได้นะคะ ทั้งนี้นะคะในช่วงระยะสั้นราคาทองคำยังคงเป็นแนวโน้มเชิงลบค่ะ ดังนั้นนะคะในช่วงนี้ก็ยังแนะนำให้ลดพอร์ตการลงทุนนะคะ หรือรอดูจังหวะการเข้าซื้อดีๆค่ะ ทางด้านข่าวทางด้านยุโรปนะคะ ก็จะเห็นว่า อี ยู นะคะมีการอนุมัติเงินช่วยเหลือให้แก่แบงก์ใหญ่ของสเปนแล้วนะคะ และ อี ซี บี เองก็ตัดสินใจยอมให้กรีซกลับมาใช้พันธบัตรรัฐบาลค้ำประกันหนี้อีกครั้งหนึ่งค่ะ ดังนั้นนะคะในการแก้ไขปัญหาหนี้ในยุโรปตอนนี้แม้ว่าจะแผ่วเบาในเรื่องของ ผลกระทบต่อราคาทองคำนะคะ แต่ก็เป็นปัจจัยหนุนเล็กๆน้อยๆนะคะ ให้กับราคาทองคำได้หาก การแก้ไขปัญหานะคะ กลับมาไม่มีความคืบหน้าอีกครั้งหนึ่งก็ต้องจับตาดูประเด็นของยุโรปนะคะ อย่างใกล้ชิดเช่นเดียวกันค่ะ ทีนี้อย่างที่บอกว่าตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐนะคะ ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยโดยตลอดในสัปดาห์นี้เนี่ยออกมาค่อนข้างดีค่ะ ก็กดดันให้ราคาทองคำปรับตัวอ่อนตัวลงไปนะคะ แม้ว่าเมื่อวานนี้ยอดผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานจะพุ่งสูงขึ้นมากกว่าที่คาดการไว้นะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตัวเลข จี ดี พี นะคะ ไตรมาสสาม ตัวยอดขายบ้านมือสองนะคะ แม้กระทั่งดัชนีภาวะธุรกิจโดยรวม และดัชนีราคาที่อยู่อาศัยนะคะ ต่างปรับตัวสูงขึ้นมานะคะ ก็เป็นแรงกดดันให้ราคาทองคำอ่อนตัวลงไปค่ะ ตอนนี้นะคะระยะ นี้ตลาดนะคะมองว่าราคาทองคำดูเหมือนจะเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยค่ะ ซึ่งดังนั้นนะคะเมื่อมีข่าวดีต่างๆปรากฏเข้ามาก็จะส่งผลกดดันต่อราคาทองคำที่ค่อนข้างชัดเจนค่ะ ในคืนนี้ก็เราต้องรอติดตามดูอีกทีนึงนะคะว่าเศรษฐกิจของสหรัฐจะออกมาดีอย่างที่นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่คาดการไว้หรือไม่นะคะ ช่วงเวลาประมาณ สองทุ่มครึ่งถึง สอง สามทุ่มห้าสิบห้าค่ะ สำหรับตัวเลขเศรษฐกิจตัวอื่นนะคะ จะเห็นว่า เมื่อตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐออกมาดีเนี่ย ดัชนีดาวโจนส์ก็ปรับตัวสูงขึ้นเช่นเดียวกัน ตอนนี้มาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยสิบสอง จุดนะคะ ในขณะที่ราคาน้ำมันก็ปรับตัวสูงขึ้นมาเช่นเดียวกันมาอยู่ที่ เก้าสิบจุดหนึ่งสาม นะคะ และ ในขณะที่ เอส พี ดี อาร์ นะคะ ยังคงถือเท่าเดิมที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบจุดห้าสอง ตันนะคะ ยังไม่ได้มีความเคลื่อนไหวใดๆ แม้ว่าราคาทองคำจะอ่อนตัวลงมาค่อนข้างมากค่ะ ดังนั้นอาจจะเป็นสัญญาณดีเล็กๆน้อยๆก็ได้ที่ยังไม่ได้มีการขายทองคำออกมาของ เอส พี ดี อาร์ นะคะ ทีนี้ถ้ามองจากภาพกราฟทางเทคนิคในรายวันเนี่ยก็จะเห็นว่าราคาทองคำยังอยู่ในลักษณะของ sideway down ลงไปนะคะ แต่ตอนนี้ค่ะก็ยังคงชนแนวรับสำคัญที่บริเวณ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบห้า หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ นะคะ ตรงนี้อาจจะได้เห็นการ rebound เล็กๆน้อยๆได้นะคะ ก็ต้องมาดูค่ะ เพราะว่าแนวโน้มโดยรวมแล้วยังเป็นแนวโน้มเชิงลบ ดังนั้นการ rebound กลับขึ้นไปอาจจะมีแรงเทขายออกมาทุกๆบริเวณแนวต้านก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบห้า หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ ต้องจับตาดูให้ดีนะคะ ว่าจะอ่อนลงตัวลงมากลับมาอีกครั้งหรือเปล่า โดยแนวรับสำคัญยังอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ นะคะ สองบริเวณนี้จะเป็นแนวรับถัดไปที่ไม่ควรจะหลุดค่ะ เนื่องว่าจากถ้าหลุดลงไปเนี่ยจะเป็นแนวโน้มเชิงลบเชิงลบและอาจจะลงไปถึง หนึ่งพันหกร้อย ได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ต้องจับตาดูแนวรับแนวต้านให้ดีค่ะ โดยวันนี้นะคะให้ แนวรับนะคะ แนวรับนะคะ วันนี้เราให้ที่บริเวณ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบห้า หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้า นะคะ อย่างที่บอกสองบริเวณนี้ห้ามหลุดค่ะ ไม่งั้นจะเจอกันอีกทีที่บริเวณ หนึ่งพันหกร้อย เลยนะคะ ในขณะที่ตัวแนวต้านนะคะ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า แต่ให้ดูบริเวณ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบห้า เป็นแนวต้านแรกก่อน ถ้ามันอ่อนตัวลงมาจริงๆไม่มีแรงนะคะ ก็อาจจะถึงบริเวณ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ห้าสิบห้า ก็คงจะอ่อนตัวลงมาแล้วล่ะค่ะ ค่ะสำหรับการวิเคราะห์ราคาทองคำในวันนี้จบลงเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ